คุณผู้ชมครับหลังจบเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่ SCG Muangthong United ของเราเอาชนะสุโขทัย FC ไป 3-0 ชื่อของบอลบุญทวีนะฮะก็จะถูก search ใน Google หรือใน YouTube นี่เยอะพอสมควรในการหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่เป็นครีเอเตอร์นะครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็จะหาข้อมูลในการมาเล่าข่าวนะครับใน YouTube แอดมีทำคอนเทนต์ของบอลบุญทวีเอาไว้ด้วยนะฮะ search ไม่ยากก็ search ชื่อบอลบุญทวีเนี่ยเข้าไปก็จะเจอนะครับบอลเนี่ยก็เป็นผลผลิต Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเราตั้งแต่เด็กเยาวชนเลยละครับรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยใกล้ๆกับวงศกรสุพรปีนักคาถาโพนี่แหละครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นมามีชื่อสตาร์ในทีมชุดใหญ่อาจจะมีได้ร่วมฝึกซ้อมบ้างประปรายนะครับนอกจากนั้นก็ถูกปล่อยยืมตัวไปหลายสโมสรกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะกลับมา ในเลกที่2เนี่ยหลังจากที่ทำผลงานได้ดีในเลกแรกกับอุดรธานี FC นั่นเองนะฮะเจ้าตัวลงสนามแบบเซอร์ไพรส์กองเชียร์กิเลนผยองแต่ถ้าในมุมมองของสตาฟโค้ชทีมงานเนี่ยไม่เซอร์ไพรส์นะฮะบอลทำหน้าที่ของตัวเองดีตั้งแต่อะคาเดมี่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้างในส่วนของ ความฟิตที่ต้องปรับปรุงกัน ก็แน่นอนอยู่แล้วเจ้าตัวไม่ค่อยมีเกมในการลงทำการแข่งขันอาจจะมีเกมอุ่นเครื่องบ้างแต่มันก็จะแตกต่างจากเกมการแข่งขันจริงนะฮะก็ต้องให้เวลาบอลนะครับในการฟื้นฟูสภาพความฟิตแน่นอนว่าต้องมีการ rotation เกิดขึ้นเยอะแยะแน่ๆนะฮะเพราะว่าอีกเดือนครึ่งครับกับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกที่เตะกลางสัปดาห์เสาร์อาทิตย์กลางสัปดาห์แบบนี้ไปจนจบเดือนมีนาคมนู่นเลยทีเดียวนะครับนี่ยังไม่รวม FA ครับที่สโมสรกิเลนผยองของเราได้เดินทางต่อในรอบถัดไปที่จะทำการแข่งขันในช่วงเดือนเมษาอีกด้วยนั่นเองล่ะครับจบเกมสุโขทัยนะครับเราจะพยายามสัมภาษณ์บอลบุญทวีนะฮะแต่บอลบอกว่า หายใจไม่ทั่วท้องนะครับขอพักก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยยกย่อมาสัมภาษณ์บอลบุญทวีกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันถึงการได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองล่ะครับ
ครับ จริงๆ เมื่อวานวันที่ 15 กุมภาพันธ์ทีมหยุดนะฮะ ถ้าไม่หยุดนะพี่จะพาบอลไปอำเภอ
ไปทำไมครับ
ไปแจ้งเกิด ไปแจ้งเกิด
แบบนี้ก็มีเหรอ
<laughs> หลังเกมไม่ได้คุยกันเลย เพราะเวลามันกระชั้นมาก เป็นยังไงบ้างกับเกมการแข่งขันไทยลีก น่าจะเกมแรกของบอลกับชุดใหญ่
ครับเป็นเกมแรกในไทยลีกครับ
อืม ไม่ต้องเกี่ยวกับชุดใหญ่เลยของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ได้เป็น11ตัวแรกแล้วก็ทีมชนะ
อืม ครับ คือแฟนคลับอาจจะประหลาดใจ แต่ถ้าเกิดคนอยู่ในทีมเนี่ยไม่ประหลาดใจหรอก เพราะเห็นบอลตั้งแต่อะคาเดมี่เห็นตั้งแต่เล่นบางกอก เห็นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วว่าเล่นได้แน่ๆ อยู่แล้วแหละ แต่คนอื่นอาจจะยังไม่เคยเห็นเราเล่นไง พอเรารู้ว่าเราจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง ตอน คืนก่อนหน้านั้นรู้สึกยังไง ทำการบ้านเลย
ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ ก็พอจะรู้บ้างครับว่าต้องเจอ
อืม
เมโลกับไอ้ บาโจ้ครับ
บาโจ
ก็ศึกษาเขานิดหน่อย
ครับก็ดูคลิปไฮไลท์ดูอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะเล่นเอาแบบว่าหลายคนตั้งกระทู้ถามว่าจอห์นบักโจไม่ได้มาเมืองทองเหรอแม่
ใช่ใช่ครับ ไม่น่าใช่ครับ
<laughs>
มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยครับ
อืม
คือช่วยกันเล่นนะครับมันก็ประสบความสำเร็จได้3แต้ม
อืม ครับพี่จะเห็นบอลตอนที่เล่นอะคาเดมี่เล่นบางกอกเนี่ยจะขึ้นสูงกว่านี้นะจะเติมสูงกว่านี้แล้วก็เติมไม่หยุดแต่วันนั้นอาจจะเป็นโจทย์ของโค้ชมาริโอหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนว่าแมตช์แรกด้วยครับ
อืม
เราก็ยังแบบว่าเป็นแมตช์แรกของเรา แล้วก็แบบว่าเรายังไม่รู้ว่า
อืม
limit ของเราต้องไปถึงไหนอะไรเงี้ยครับเหมือนแรงมันยังไม่ถึงด้วย
อืมฮึ อืมใช่จะเห็นช่วงท้ายแบบว่าไม่ได้เจ็บนะแต่คือแบบ
ใช่ก็มีแบบว่า
เราไม่มีเกมฟิตเนสเลย
ใช่ใช่ครับ
อือฮึครับพอจบเกมโค้ชมาริโอว่ายังไงบอกอะไรกับเราบ้างไหม
ก็เหมือนว่าเออก็ดีใจอะไรเงี้ยครับก็บอกว่าเออทำดีอะไร
ครับได้กลับไปดูงานของตัวเองไหมไฮไลท์ต่างๆแล้วพอใจไหม
ดูครับดู ก็ถามว่าพอใจไหมมันก็พอใจครับแต่มันก็ยังไม่สุดว่า
ระดับหนึ่ง
ถ้าพอใจที่สุดก็คือต้อง90
มันก็ก้าวข้ามผ่านคำว่าประหม่าไปได้แล้วแหละเพราะมันผ่านเกมแรกโดยที่ผ่านนักเตะที่ว่าดีอันดับต้นๆของไทยลีกของสุโขทัยไปแล้วด้วยนะ
คือเราไม่ได้แบบดูถูกคู่แข่งนะครับเราก็ศึกษาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึที่เห็นบอลพูดอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจนะปกติก็ไม่เคยพูดเลยยาวขนาดเนี้ยเนี่ยนี่พูดยาวสุดละ
ครับ
<laughs> นะฮะฝากอะไรถึงหลายต่อหลายคนถึงกับ search YouTube search Google หาชื่อบุญทวีกันใหญ่เลย
เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันครับ
เออ
แบบว่าให้ กำลังใจผมแล้วก็ทีมด้วยครับ
เออ
ทั้งทีมครับ
ครับอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเพราะไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวสักพักจะดีขึ้น เดี๋ยวว่างแล้วไปกับพี่นะเดี๋ยวพาไปอำเภอ
ได้ครับถ้าพาไปก็ไปครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยจะจับบอลบุญทวีลงเล่นต่อเนื่องเลยไหมและอาจจะโยกพี่ต้าสุพรปินกาตาโพไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อพักวัฒนากรสวัสดิ์ละครหลังจากที่กรำศึกมาอย่างหนักหรือเปล่าอันนี้แอดเดาเอาเองนะฮะเราก็เดาใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องไปเยือนราชบุรีในวันเสาร์นะครับและหลังจากนั้นกลางสัปดาห์รู้สึกจะเป็นวันอังคารนะฮะเราจะต้องเจอกับการท่าเรืออีกก็หนักอึ้งกันเลยทีเดียวการ rotation นักเตะก็มีส่วนที่สำคัญเราจะได้เห็นได้ว่าโค้ชมาริโอให้โอกาสน้องๆนะครับการ rotation เกิดขึ้นแล้วและเราก็ได้บอลบุญทวีเข้าสู่ระบบของการ rotation ที่พิสูจน์ให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้เห็นกันแล้วนั่นเองล่ะครับ